สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะวันนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะในชุดสรุปสูตรทำเงินนะในรอบที่แล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะนี่16 ตุลานะคะรอบที่แล้วสูตรทำเงินของแอดมินนะให้วิ่ง1กับ2นะคะสรุปก็คือมาที่2นะคะหลักหน่วยในรอบที่แล้วแอดมินบอกว่า วิ่ง1กับ2แอดมินเน้น2นะคะแต่ว่าแอดมินไปเน้นหน่วยล่างนะ สรุปว่ามาหลักหน่วยจริงๆแต่ว่ามาหน่วยบนนะคะดู เลขแอดมินนะคะเนี่ยวางเอาไว้นะคะเห็นไหม62 72 82นะคะก็ มาที่62อ่ะรอบนี้นะคะแอดมินแชร์ไปแล้วล่ะ1สูตรนะในคลิปนี้เดี๋ยวจะแชร์อีก1สูตรแล้วเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์รวมนะคะแต่บอกก่อนว่าเขาจะได้เป็น2ตัวบนล่างชุดเต็มนะถ้ามีใครมีเลขวิ่งนะคะก็เอาเลขวิ่งมาตัดก็แล้วกันเนาะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อแอดมินขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการ วิเคราะห์แนวทางนะคะหาสูตรดีๆมาแบ่งปันทุกๆคนนะคะแล้วก็ FC ท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มฟรี นะคะก็แอดไลน์ แอดนะคะ TT995 นะคะเพื่อดูแนวทางสรุปนะคะล่าสุดแอดมินได้วิเคราะห์เลขลาวลงไปให้ด้วยแต่ว่าเลขลาวก็คือจะทำสรุปให้เลยนะคะ ก็เข้าที่วิ่ง6นะคะแอดมินให้วิ่งตัวเดียว เข้าที่วิ่ง6นะคะชุดจับคู่ให้ไป4คู่ ให้60 65 67แล้วก็69นะคะออก62อ่ะก็อย่างน้อยเลขวิ่งเข้าเนาะให้วิ่งตัวเดียวก็ลองเข้าไปดูได้นะคะอันนั้นคือแอดมิน ลงสรุปให้เลยนะคะใครสนใจเข้าไปดูก็ อันนี้นะคะแล้วก็แจ้งข่าวบอกกล่าวนิดนึงสำหรับ FC ท่านใดสั่งจองหนังสือไว้แล้วนะคะแอดมินจะส่งให้หมดเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นหนังสือเล่มจริงนะคะของวันที่1พฤศจิกาเดี๋ยวแอดมินก็จะเอามาใช้ด้วยนะเมื่อวานวุ่นๆกับการทำหนังสือก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงเลย ใครสนใจหนังสือนะคะเนี่ยสวยๆแบบนี้นะ ราคาเล่มละ490นะคะแอดมินดึงเข้ากลุ่ม VIP ฟรีตลอดชีพนะคะในส่วนของกลุ่ม VIP กลุ่มนี้จะเน้นเรื่องของการคำนวณนะคะเนี่ยมีสารบัญให้ครบถ้วน มีอะไรล่ะนี่ มีตารางนะคะล็อกเลข3ตัวให้นะคะ รอบที่แล้วก็เข้า962นะ รอบนี้จะมีใบนี้ให้แต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยมีใบสรุปสูตรทำเงินให้แต่ว่าเนี่ยใบเนี้ยเดี๋ยวจะมาดูกันในคลิปนี้แหละเนาะอ่ะโอเคนะคะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณกันดีกว่าในส่วนของวิ่งบนล่าง3ตัว017นะคะสูตรทำเงินร้อยละ 80% ขึ้นไปเข้านะเป็น1ชุดที่อยากให้ทุกคนที่แนะนำให้ทุกคนดูแล้วกันแต่ว่าอยู่ที่ว่า แต่ละรอบเขาจะชนกันแบบไหนนะคะ ซึ่งถ้ารอบไหนเลขเยอะก็คือต้องตามนั้นนะคะรอบไหนเลขน้อยเหมือนรอบที่แล้วชนที่1กับ2ก็มาที่เลข2ก็ถือว่าเลขน้อยแล้วก็วิเคราะห์ค่อนข้างตรงก็คือมาที่หลักหน่วยก็หลักหน่วยจริงๆแต่ว่าแอดมินไปเน้นล่างนะคะเข้าบนรอบนี้เป็นตารางนะเดี๋ยวมาดูอ่ะสำหรับสูตรนี้นะคะวิ่งบนล่าง3ตัว0 1 7สถิติ62รอบหลุด1เข้า1หลุด1ล่าสุดเดินต่อเนื่องที่11รอบวิธีการคำนวณเราจะนำหลัก10บนบวกกัน2ครั้ง ได้เท่าไหร่บวกด้วยหลักหน่วยบนแล้วก็10หน่วยล่างนะคะจากนั้นบวกด้วย17จบเลยแอดมินจะพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่16กันยานะก็จะใช้ข้อมูลในงวดวันที่1กันยามาคำนวณนะคะหลัก10บนบวกกัน2ครั้ง0บวก0ได้0นะคะหลักหน่วยบนคือเลข6บวกด้วย10หน่วยล่าง6บวก4ได้10บวก9ได้19ดังนั้นเลขเด่นตัวแรกคือเลข9จากนั้นนำ9บวก1ได้10บวก7ได้17ในรอบนี้เลขเด่นคือ907ออก662แล้วก็37ค่ะเข้าที่7หลักหน่วยนะ1ตุลานะคะก็จะใช้ข้อมูลในรอบ662มาคำนวณนะหลัก10บนบวกกัน2ครั้ง6บวก6ได้12ค่ะหลักหน่วยบนคือเลข2แล้วก็10หน่วยล่างคือ3กับ7นะ3บวก7ได้10นะคะลงท้ายด้วย0ไม่มีค่าตัดทิ้งเหลือ2บวก2ได้4ดังนั้นเลขเด่นตัวแรกคือเลข4จากนั้นนำ4บวก1ได้5บวก7ได้12เลขเด่นคือ4 5 2รอบนี้ออก6 6 5แล้วก็59ค่ะเข้า บนล่าง รอบที่แล้วค่ะหลัก10บนคือเลข6นะ6บวก6ได้12ค่ะบวกด้วยหลักหน่วยบนคือเลข5บวกด้วย10หน่วยล่างคือ5กับ9นะเอา5บวก5ได้10ค่ะเหลือ2บวก9ได้11ดังนั้นเลขเด่นตัวแรกคือเลข1จากนั้นนำ1บวก1ได้2บวก7ได้9เลขเด่นคือ1 2 9รอบนี้ออก9 6 2และ0 0เข้าที่เลข9และเลข2ค่ะบนนะ รอบที่แล้วเข้า2ตัวเลยนะคะทีนี้เรามาคำนวณกันในรอบวันที่1พฤศจิกเราก็จะใช้ข้อมูลในรอบที่แล้วมาคำนวณโดยการนำหลัก10บนเหมือนเดิมบวกกัน2ครั้งดังนั้นจะได้เป็น6บวก6ได้12หน่วยบนคือเลข2 10หน่วยล่างคือเลข0ดังนั้นจะได้เป็น2บวก2บวก0บวก0ได้4เลขเด่นตัวแรกคือเลข4จากนั้นนำ4บวก1ได้5บวก7ได้12เลขเด่นคือ4 5 2ค่ะทุกคน เวลาที่แอดมินวิเคราะห์แยกสูตรแบบนี้นะคะแอดมินมักจะดูไทม์ไลน์ย้อนหลังของเขาด้วยนะคะแต่ว่ามันไม่ชัดเจนเหมือนอีกสูตรหนึ่งนะคะเนี่ยแอดมินได้ทำข้อมูลย้อนหลังไว้76รอบนะทุกคน76งวดนะดู นี่คือแบบเดินยาวมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าให้แอดมินยกเฉพาะงวดที่ออก452มาวิเคราะห์นะทุกคนจะเห็นว่าทั้งหมดกี่งวด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11งวดนะคะมาบนซะ10งวดแล้ว นะมาบนซะ10งวดแล้วนะคะล่างเนี่ยมาบ้างไม่มาบ้างเราก็จะเน้นบนนะคะ มาดูกันงวดนี้ออก642นะคะ09งวดนี้ออก417นะคะเข้าที่เลข4อันนี้ออก65เห็นไหม อันนี้ออกล่างนะคะต่อไป872เข้าที่เลข2นะ453นะคะให้452ออก453 202นะคะ44644รอบนี้395นะคะมา4กับ5 59342อันนี้593มา3ตัวเลยนะคะต่อไป66237เข้าที่เลข2ต่อไป66559เข้าที่เลข5นะคะดังนั้น ต่อไปนะคะ4ล่าสุดก็คือ452ถ้าเราดูนะคะก็เอาจริงๆเขาก็มาได้หมดแหละ ถ้าแบบนี้ไทม์ไลน์ไม่ชัดเจนนะคะเอาเป็นว่า452เน้นบนโอเคเนาะก็คือ452เน้นบนมาเฉลี่ยกันหมดเลยทั้ง4ทั้ง5ทั้ง2นะคะนี่ก็ให้ทุกคนดูจากไทม์ไลน์นะคะดังนั้นแอดมินจะเน้นที่สูตรนี้นะคะในรอบนี้นะเพราะว่าไทม์ไลน์ค่อนข้างชัดเจนนะคะแอดมินก็ให้เป็น9กับ7เนาะ9กับ7นะคะเป็นเน้นวิ่งนะคะเน้นบนมาได้10หน่วย9 6 7เน้นบนมาได้10หน่วยเน้นที่9กับ7เพราะว่า ในส่วนของไทม์ไลน์นะเลข9มาแทบทุกงวดนะคะ ส่วนเลข7เนี่ยชนสถิติเลขที่ออกวันศุกร์เนาะแอดมินให้3ตัวไว้คือ079 479แล้วก็679ถ้าเกิดว่าเขามา9กับ7คู่กัน เพราะว่าไทม์ไลน์ย้อนหลังถ้าทุกคนลองกลับไปดูการวิเคราะห์นะคะสูตรนี้ส่วนใหญ่แล้ว9กับ7เขาจะมาคู่กันเนาะทีนี้เรามาดูกันนะคะในส่วนของเป็นสูตรทำเงินที่ไม่มีตัวชนนะคะเห็นไหมอันหนึ่ง452อันหนึ่ง967แบบนี้ไม่มีตัวชนนะในส่วนของการวิเคราะห์นะคะเราจะวิเคราะห์เป็นตาราง2ตัวบนล่างชุดเต็มหลายๆท่าน รู้จักตารางนี้เป็นอย่างดีว่าเลขเยอะไม่ใช่รู้จักตารางนี้เป็นอย่างดีว่าเข้าแทบทุกงวด หลายๆงวดก็เข้าทั้งบนและล่างนะคะ แต่ตัวเลขเยอะนะตัวเลขเยอะแต่ว่า ในส่วนของตัวเลขเยอะเนี่ยถ้าทุกคนมีเลขวิ่งนะก็เอามาตัดได้นะคะมาดูกันในชุดสรุปสูตรทำเงินอันนี้แอดมินแถมให้ด้วยสำหรับ FC ที่สั่งหนังสือนะคะสูตรที่1นะคะ171นะคะได้967 967เนี่ยแอดมินจะเน้นที่หลัก10หน่วยบนนะ ต่อไป452นะคะ452อันนี้ไม่เน้นบนล่างแต่ส่วนใหญ่มาบน11รอบมาบน10รอบนะคะดังนั้นถ้า2สูตรนี้จับชนกันนะเขาจะได้เป็น94 95 92 64 65 62 74 75แล้วก็72นะคะถ้า9 7นั่นแหละ นี่นะคะก็จะเป็นชุดนี้ให้เป็นชุดเด่นนะ ในชุดเด่นนะคะเน้นที่เลข9กับเลข7เนาะถ้า9มา94 95 92นะคะ74 75 72ในส่วนของแล้วก็รองคือ64 65 62นะคะ เลขที่แอดมินไฮไลท์95 65 75 74 72เนี่ยชนกับสถิติเลขที่ออกวันศุกร์นะ ต่อไปถ้ามาตัวที่ไม่ชนนะคะก็จะมี02ถ้า0ใครชอบ0นะ02 04 05 06 07 09 12 14 15 16 17 19 32 35 34 36 37 39 82 85 84 86 87และก็89นะคะในนี้ถ้า967เน้นบนถ้ามาบนนะมาบนเน้น967นะคะ เดี๋ยวดูนะถ้าแอดมินมาบนนะ ถ้า9มาเราก็ชนสูตรทำเงินนะมีอะไรบ้างนะคะมี94 95 92นะคะ เดี๋ยวดู9ก่อนนะ9 0 9 1 9 0 9 1 9 3 9 8 9และ99นะคะนี่คือกรณีที่ใครชอบ9นะ ในส่วนที่9มานะคะจะมาที่เด่นคือ95 0919นะ โอเคนะคะนี่คือเด่นนะ0919แล้วก็95นะคะ ต่อไปถ้า7มาแอดมินเอาตัวเด่นก่อนนะ ถ้า7มามี74 75 72 07 17 37นะคะ7 7 8 7นี่อันนี้คือตัวเด่นคือ9กับ7นะ ถ้า7มาตัวเด่นคือ07 17นะ37 8 7อ๋อ7นี้เด่นหมดเลยเพราะว่า7ตรงสถิตินะคะ74 75 72ในแอดใต้ฟ้าเนาะแอดใต้ฟ้ารอบที่แล้วเขาให้2รอบนี้เขาให้9ถ้าใครชอบ9เหมือนแอดใต้ฟ้านะคะเน้นที่19 09แล้วก็95นะ แอดใต้ฟ้านะ โอเคนะคะในส่วนของตัวรองเลข6ถ้า6มา ถ้า6มานะคะ บนค่อนข้างชัดเจนดังนั้นแอดมินก็เลยจะเน้นบนก่อนนะ ถ้าบนนะคะ6มามี6 4 6 5 6 2 6 4 6 5 6 2 0 6 1 6 0 6 1 6 3 6 6 6แล้วก็8 6นี่นะคะถ้าใครชอบ6นะ อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะเน้น2ตัว บน ถ้า6มานะทุกคนอาจจะเห็นว่าโอเคตัวเลขเยอะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24ตัวนะคะถ้าคิดว่ามันเยอะเดี๋ยวแอดมินไปตัดกับชุดสรุปบนให้ อันนี้จะเป็น2ตัวบนขอเน้นบนก่อนเพราะว่าบนค่อนข้างจะชัดเจนนะซึ่ง เดี๋ยวแอดมินจะตัดกับชุดสรุปบนให้นะคะสรุปบนแอดมินให้ไว้2กรณีนะคะก็คือการนำสูตรทำเงิน967ไปชนกับวิ่งบนตัวเดียวที่เลข4นะคะ นี่นะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันอันนี้จะแอดมินคิดว่ามีโอกาสมาบนแน่นะคะชุดนี้อยู่ที่ว่าตัวไหนจะมา ถ้า4มา แล้วชนชุดนี้นะคะถ้า4มาของเรามี94มี74มี64นะคะถ้า4มาก็3ตัวแต่ถ้า4ไม่มาเขาจะมาคู่196979นะนี่19 double นะคะ มีใครชอบ19ไหม19 69 69มีไหม69ไม่มีนะคะแล้วก็79 79มีไหม โอเค79 79ไม่มีนะคะ10 60 70 10 60 60ก็คือตัวนี้10 60 70นะคะ15 65 75 15 65 75โอเคนะ นี่นะคะก็ จะเป็นชุดบนนะคะบนดังนั้นบนจะได้เด่นที่สุดคือ19บนนะคะเด่นที่สุดนะเดี๋ยวแอดมินสรุปนะคะ สรุป2ตัวบนนะเอาสรุปในนี้ดีกว่านะ แยกเลยนะคะ2ตัว บนนะ เด่นที่สุดคือ19เด่นสุดนะคะ เด่นสุดคือ19รอง นะ 74 75 07นะคะ ก็คือชุดนี้74 75 07ชุดนี้นะ กันนะคะ กันที่94 95 09 64 65 06 64 65 06โอเคจบ เราก็จะได้สรุป2ตัวบนสวยๆนะคะ เด่นที่สุดคือ19นะ2ตัวบนนะคะเด่นที่สุดคือ19รองที่74 75แล้วก็07นะคะกันที่94 95 09 64 65แล้วก็06นะ เน้นบนเพราะว่าบนค่อนข้างชัดเจนเรื่อง967มาอย่างน้อย1ตัวเน้น10หน่วยนะคะส่วนล่างเนี่ยต้องไปหาตัดเอานะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแอดมินวิเคราะห์ร่วมกับ2สถิติหรือใครจะ ตามชุดนี้ก็ได้สถิติเลขที่ออกวันที่1พฤศจิกายนสถิติยังไม่ได้แชร์ให้นะวิ่งบนล่างที่เลข0กับ9นะคะ รองที่2กับ8อีกชุดหนึ่งวิ่งสถิติวันศุกร์วิ่งบนล่างที่5กับ7รองที่0กับ1นะ ถ้าเอา2ชุดนี้ตัวเด่นที่สุดชนกันได้05 07 95และ97นะคะใครจะตามชุดนี้ก็ได้บนล่างนะ05 07 95 97 4คู่นี้คือเผื่อฟลุกนะคะ ถ้าฟลุกนะคะบนล่าง คือ4คู่นี้เท่านั้นซึ่ง4คู่นี้ถ้าจะชนกับบนนะคะจะชนกันที่เลข07 95นะคะจะชนที่เลข07กับ95นะอันนี้คือจากสถิตินะคะไม่รู้ว่าชอบกันไหม ชุดนี้ดังนั้นถ้าใครจะตามชุดนี้นะคะก็เน้นที่19เด่นสุดนะคะรองที่07กับ95นะคะก็คือเขาจะชนที่ตัวนี้ โอเคโอเคนะ ประมาณนี้นะคะในส่วนของเลขล่างไม่เน้นนะอันนี้เด่น รองแล้วก็เบิ้ลคืออะไรนะคะในส่วนของเลขเด่นนะก็คือแอดมินนำสถิติเลขที่ออกวันศุกร์มาตัดนะคะ นี่ก็คือจะเป็นไฮไลท์สีเหลืองไฮไลท์สีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีแดงนะคะ0515 07 17นะคะ17อยู่ในนี้ ก็อันนี้คือชนกันนะคะชนกันเด่นกับรองนะคะ05150717เอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนจะสับสนเอาเป็นว่าในคลิปนี้แอดมินจะเน้นที่2ตัวบนก็แล้วกันเพราะว่า2ตัวบนค่อนข้างชัดเจนว่า967มา10หน่วยบนนะคะควรจะติด967แอดมินคัดเลือกให้แล้วนะส่วนล่างเนี่ยไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ ควรจะติดไว้นะคะมี07กับ95นะ07กับ95นี่อยู่ในนี้ด้วยนะคะ เด่นที่สุด2ตัวบนคือ19นะคะ19รองที่นะ07กับ95ตามนั้นโอเคใครอยากแคปไว้นะคะชุดนี้แอดมินแถมให้ในหนังสือด้วยนะแต่ทุกคนต้องแบบเอาไปเทียบเอาไปอะไรเองเนาะ5 4 3 2 1 0สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับฟังกันจนจบสุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกคนโชคดี get lucky ถูกลอตเตอรี่ถูกเลข2ตัวถูกเลข3ตัวขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยรวยรวยนะคะรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่1พฤศจิกายนนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ช่องของแอดมินนี่นะคะสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะสูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทางสถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น